ไหลมาเลยครับไหลมาไหลมา
โอ้มันโดนเขา
ไหลมาไหลมาตรงๆเลยจ้ะไหลมาตรงๆเลยไหลมาตรงๆก่อนไหลมาตรงๆก่อนไหลมา ไหลมาไหลมาไหลมาไหล
พอแล้วมั้ง
ไหลมาไหลมาจ้ะไหลอย่าเพิ่งหมุนนะไหลมา
อืม
ไหลมาหมุนรอ แล้วหมุนให้หมดจ้ะรถไหลมาเรื่อยๆจ้ะ นะครับอาจจะดูเบียดนิดๆนะครับแต่ว่ามันมีระยะห่างอยู่นะครับโค้งมาเลยจ้ะ ไหลมาเลยจ้ะโค้งมาปุ๊บเบียดไหม ดูขวาครับเห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นล้อแม็กแล้ว
รอรถตั้งตรงจ้ะไหลมาเลยจ้ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบรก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 อ่าตอนนี้กลายเป็นเบียดท้ายแล้วนะ
อืม
อ่ะคือรถตรงก่อน คือรถตรงก่อนเบรกคือรถตรงก่อนสวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่งหน้าเป็นทางตรง อ่าฮะวันนี้เราพานักเรียนออกถนนใหญ่นะครับ อืม นักเรียนก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ยัง ไม่ค่อยกล้านะครับนักเรียนจะติดเรื่องแซงเรื่องเติมคันเร่งนะครับ ขับรถนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปแล้วเอออยากออกถนนใหญ่นะครับหาคนที่เขาขับรถเป็นมาด้วยนะ ถ้ายังไม่คล่องก็หาคนที่เขาขับรถเป็นมาด้วย หาเอ่อ พี่ป้านะอาคนที่เขาขับรถแข็งๆแล้วอืม พอออกมาถนนใหญ่ วิ่งเลนกลางแบบนี้เลย วิ่งเลนกลางแล้วก็ เว้นระยะนะครับประมาณนี้ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค ระยะขนาดนี้ไม่ได้ไกลมากนะครับ นักเรียนจ๋า ความเร็วเท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบ
อ่าก็วิ่งประมาณแปดสิบนะครับตอนแรกนี่วิ่งสี่สิบ
แปดสิบ
วิ่งสี่สิบครับครูหนูไม่กล้าค่ะตอนนี้เริ่มได้แล้วแปดสิบหกสิบแปดสิบนี่ชิวๆแล้ว นะครับ เราก็วิ่งตามมาเรื่อยๆคันไหนออกไปก็เรื่องของเขานะครับเราก็จับคันข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใครออกไปก็เรื่องของเขาเราก็จับคันข้างหน้านะครับ ที่ระยะห่างที่เราคุ้นเคยด้านหน้าไม่ต้องเบรกนะจ๊ะ ปล่อยเขาเข้ามาจ้ะ นะครับเราก็แค่ยกคันเร่งนะครับ เขามีไฟเบรกเท้ามารอแต่ไม่ต้องเบรกนะเพราะเรายังมีระยะห่างอยู่อ่า อ่า รถมันเยอะครับช่วงนี้รถมันเยอะเราก็ต้อง เอ่อ ทิ้งระยะห่างนิดนึงเนี่ยเผื่อมีการเลี้ยวเข้ามาปาดเข้ามาเราก็ยังมีพื้นที่ให้เขาเข้ามาได้ อันนี้พานักเรียนออกมาเพื่อให้นักเรียนได้ รับรู้นะครับ ชีวิตจริงบนถนน นะใช้งานจริงๆบนถนน เจอแรงกดดันรถเบียดข้างรถแซงรถปาดไปปาดมาเนี่ยจะได้คุ้นชิน ขับถนนใครก็บอกว่า เนี่ย ขับตรงๆใครก็ขับได้นะครับ มือใหม่นะครับ อันนี้มือใหม่ นะครับ มีรถแซงปาดไปปาดมานี่ก็ตื่นเต้นแล้วคิดการแล้วนะครับมีการเบรกมีการชะลอแล้วนะนะครับดังนั้นพอเรามาปุ๊บเนี่ยผมก็จะบอกเลยอันนี้เบรกได้อันนี้ไม่เบรกอันนี้เลี้ยวได้อันนี้ไม่เลี้ยวอันนี้ยกคันเร่งมารอที่เบรกอะไรเงี้ย เราจะ ขึ้นสะพานไหม
ขึ้นสะพาน
ฮะ
ขึ้นสะพาน
ไม่ทันแล้วจ้ะ
อุ๊ยไม่ทันแล้วอ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะจ๊ะค่อยกลับมาใหม่ วิ่งตามทางมาก่อน วิ่งตามทางมาก่อน วิ่งตามทางมาก่อนค่อยหาจังหวะเลี้ยวโค้งขวาไป
หน้ามันมียูเทิร์นอยู่
อ่าฮะ อ่าก็ต้องมาก่อนจ้ะ เลยก็ไม่เป็นไรอย่าไปฝืนเลี้ยวปาดเข้าเดี๋ยวโดนชนตูด เราจะไปหายูเทิร์นเนี่ยถ้ามองในแง่ดีก็คือเดี๋ยวเราจะได้ฝึกยูเทิร์นกันเออดูซิว่านักเรียนจะได้ไหม นะครับวิ่งตรงมาก่อนนะจ๊ะด้านหน้าไฟแดงใช่ไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาน่ะเลี้ยวตามรถตู้ด้านหน้าไปนู่นเลยเบรกเบาๆให้รถช้าลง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 เบรกจ้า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  เบรกจ้าไหลมาช้าๆไหลมาช้าๆโค้งตามไปนะครับดูฝั่งซ้ายก่อนนะมีรถมาไหมไหลมาช้าๆ อ่าดูฝั่งซ้ายนะ หลังรถเก๋งคันนี้นะครับจี้มาช้าๆจี้มาเลยจี้มาอ่ะ มาคันเร่งคลอมาเฉยมาแล้วคืนจ้าคืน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 อ่าโค้งซ้ายไปเลยจ้า อ่าไหลมาจ้า อ่าปิดไฟเลี้ยวปึ๊บอ่าดึงซ้ายไปนะเข้าซ้ายนี่นะจ๊ะ อ่าฮะ อ่าโค้งมาปึ๊บเดี๋ยวเราก็ดูด้านหน้านะครับมีใครยูเทิร์นมาไหม
ไม่มี
อ่าไม่มีแล้วก็วิ่งมาเลย อ่าตั้งรถให้ตรง คราวนี้ เราวิ่งไปครับเราจะไปโลตัสกัน ไปถูกไหมโลตัสต้องไปยูเทิร์นไหม
ไม่ต้องยูเทิร์น
ไม่ต้องใช่ไหม
ใช่
อ่าเราตรงไปยาวๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าขวาได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
อ่าค่อยๆหักค่ะไม่ใช่กระชาก วิ่งตรงมานิ่งๆด้านขวาเขาได้ไหม อ่าเบี่ยงมาจะ
หนูไม่ต้องหนูไม่เข้าขวาหรอกเพราะว่าหนูจะไปเข้าโลตัส
เข้าโลตัสโลตัสอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นก็อยู่เลนนี้ตรงไปจ้ะ วิ่งตรงมานิ่งๆด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถออกมาแต่เขาอยู่เลนหนึ่งเราก็วิ่งเลนสองมาเรื่อยๆจ้ะ อ่าฮะ ยอดเยี่ยมครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆอันนี้นักเรียนเริ่มคล่องแล้วนะจับความรู้สึกได้เลยครับ นักเรียนเริ่มคล่องแล้ว ทีนี้เราก็จะไปฝึกถอยเข้าซองกันนะครับอันนี้นักเรียน วิ่งออกถนนใหญ่ได้แล้วตอนแรกบอกนักเรียนถามบอกครูหนูจะขับรถได้ไหมใช่ไหม อืม
ใช่
ตอนนี้มันเลยจุดนั้นมาแล้วครับ อืมผมจะไม่บอกว่านักเรียนขับไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยขับไม่ได้หรอกน้ำหน้าอย่างเงี้ย ฝึกอีกกี่ชาติก็ขับไม่ได้หรอก ไม่มีครับ เราจะให้นักเรียนทำเองฝึกเองจนเป็นเองโดยไม่รู้ตัวว่าเขาขับเป็นแล้ว อืมเราก็จะไม่ถามเลยว่าหนูจะขับได้ไหมตอนนี้ขับได้แล้วครับ อืม รู้จักจังหวะเบรกรู้จักจังหวะ เติมคันเร่งรู้จักจังหวะ การ เลียเบรกเลียคันเร่งนะครับตอนนี้นักเรียนคล่องแล้ว ก็ยังมีจุดเล็กๆน้อยๆอยู่ระวังมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะจ๊ะ ไม่ต้องหักหลบนะแค่เบรกเบาๆชะลอ อ่า แล้วก็ตรงมา ตรงมานิ่งๆเราจะติดไฟแดงก่อนใช่ไหม เราจะตรงไปแล้วก็ไปติดไฟแดงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ติด
ตรงมาก่อนนะ
เพราะว่ามันตรงไปก่อนจ้ะ
อ่าตรงไปก่อนชะลอเบาๆอ๋อ
มือใหม่ทุกคนนะครับจำไว้นะครับ เวลาจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เปลี่ยนเลน เลี้ยวไปทางไหน มองกระจกมองข้างฝั่งนั้นก่อนเสมอนะครับ จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ มองดูว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาไหม พยายามจะเบียดจะแทรกไหมนะครับ เพราะเวลาเราเลี้ยวปุ๊บ ถ้าเราไม่ดูเราเลี้ยวไปเลย มอเตอร์ไซค์เขาวิ่งมาเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาชนเรานะครับผม แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะจ๊ะ
อ๋อมันต้องเลี้ยวก่อนไฟแดงใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็เข้าเลนซ้ายได้เลยจ้า อ่าเข้าเลนซ้ายมาเลยจ้าดึงซ้ายมาเลยจ้าเข้าซ้ายมาเลยปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปก่อนอ่าฮะ ตรงมาก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เปิดไฟเลี้ยวเท้ามารอที่เบรกนะครับเหยียบเบรกให้รถช้าลง ชะลอเบาๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวด้านหน้าตรงรถคันแดงออกมา ชะลอเบาๆช้าๆดูกระจกมองข้างมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมถ้าไม่มี เลี้ยวเข้ามาครับ อือ
พี่ครูมีด้วยเข้าซอง
ทยอยคืนปึ๊บอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปถอยเข้าซองครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับผมเบรกเบาๆจ้ะ เลี้ยวซ้ายมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา เลี้ยวซ้ายมาเลย อ่าฮะ ทยอยคืน ปึ๊บเตรียมตัวเลี้ยวขวาไปอ่ะครับผมประมาณนี้ว่าเป็นแนวทางนะครับผมอ่ะก่อนจบ
เอาคันฟอร์จูเนอร์นะ
อ่าเอาคันฟอร์จูเนอร์ก่อนจบคลิปครับพานักเรียนพาเข้าซองครับหัดชะลอเบาๆช้าๆอ่าดู กระจกมองข้างนะครับอันนี้เป็นเทคนิคใหม่ที่ผมจะใช้สอนนะครับอ่าหมุนไปให้หมดจ้ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกต่างหากหนึ่งนะครับผม ดูกระจกมองข้างเห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว คือรถตรงนะจ๊ะอ่าฮะ ไหลมาตรงๆเลยจ้า ไหลมาเลยจ้าไหลมาดูนะครับไหลมาเลยครับไหลมาไหลมา
โอ้มันโดนคน
ไหลมาไหลมาตรงๆเลยจ้าไหลมาตรงๆเลยไหลมาตรงๆก่อนไหลมาตรงๆก่อนไหลมา ไหลมาไหลมาไหลมาไหล
พอแล้วมั้ง
ไหลมาไหลมาจ้าไหลอย่าเพิ่งหมุนนะไหลมา
อืม
ไหลมาหมุนรอ แล้วหมุนให้หมดจ้ะรถไหลมาเรื่อยๆจ้ะ นะครับอาจจะดูเบียดนิดๆนะครับแต่ว่ามันมีระยะห่างอยู่นะครับโค้งมาเลยจ้ะ ไหลมาเลยจ้ะโค้งมาปุ๊บเบียดไหม ดูขวาครับเห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นล้อแม็กแล้ว
รอรถตั้งตรงจ้ะไหลมาเลยจ้ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบรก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 อ่าตอนนี้กลายเป็นเบียดท้ายแล้วนะ
อ๋อ
อ่ะคือรถตรงก่อน คือรถตรงก่อนเบรกคือรถตรงก่อน อ่ะใส่เกียร์เดินหน้าท้ายเบียดฝั่งไหน
ท้ายเบียดฝั่งซ้าย
ท้ายรถเราฝั่งไหนเบียด
ขวา
อ่าเดินหน้าหมุนขวาให้หมด หมุนขวาให้หมด หมุนขวาให้หมด อ่าตรงหรือยัง ตรงหรือยังตรงตรงแล้วคืน
ตรงแล้ว
ใส่เกียร์ถอยหลัง คืนหนึ่งรอบสองรอบ อีกรอบหนึ่งจ้ะ อ่าฮะ อ่ามันเฉใช่ไหม
ใช่
หมุนซ้ายมาเลย คว่ำซ้ายมาเลย คว่ำซ้ายมาเลย อ่าไหลมา ไหลมา คว่ำค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน คว่ำซ้ายค้างไว้ก่อน อ่า ไหลมา นิ่งๆ ไหลมา ไหลมาตรงๆ ไหลมา หยุดเมื่อไหร่จ๊ะ
จุดเมื่อเส้นหนึ่งค่ะ
โอเค พอเบรกเรียบร้อยครับ อ่าฮะ อันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปสอนถอยเข้าซองแบบเพียวๆ ให้เข้าใจถึงขั้นตอนนะครับ ส่วนตอนนี้ไปแล้วครับผม ไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับในการขับรถออกถนนใหญ่มาเรียนขับรถนี่นักเรียนคนนี้ถามนักเรียนหน่อย ตอนแรกบอกว่าครูหนูขับรถไม่คล่อง จริงไหม
ไม่จริงค่ะ ก็เรียนได้สองวัน
ไม่ก่อนหน้านี้
เอ้ยก่อนก่อนหน้านี้ก็
ก่อนหน้านี้ขับได้ไหม
ก่อนนี้ขับไม่ได้เลยไม่เคยขับ
ขับไม่ได้เลย แล้วก็มาเรียน
ใช่
อพอมาเรียนปุ๊บ รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นกล้าออกถนนใหญ่
กล้าออก
ตอนแรกออกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่เคยออกเลย
ไม่เคยออกเลยนะครับ วันนี้ออกถนนใหญ่ได้แซงได้ เปลี่ยนเลนได้นะครับ แล้วก็ถอยเข้าซอง วันนี้วันนี้มีถอยเข้าซองบ้างเล็กน้อย
ใช่
อ่าแต่วันนี้เดี๋ยวไอ้ถอยเข้าซองเนี่ยผมจะทำคลิปแยกอีกต่างหากแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมไปสอนถอยเข้าซองก่อนนะครับผมส่วนคลิปนี้ใครดูแล้วชอบฝากกดไลค์ด้วย ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับคนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขาฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้งอัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ
ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบาย